วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด MHz
ในนามของจังหวัดแพร่ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานประเพณีกินสลากหลวงจังหวัดแพร่ในวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร กิจกรรมประกอบด้วยขบวนแห่นำโดยวงโยธวาทิตของน้องๆนักเรียนขบวนเทวดานางฟ้าจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติขบวนจากศรัทธาทั้งแปดอำเภอที่มีการแห่ต้นสลากรวมทั้งการแสดงของทั้งแปดอำเภอซึ่งมีเนื้อหาตามพระธรรมบทและแสดงถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละอำเภอรวมทั้งมีขบวนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เทศบาลเมืองแพร่มจรแพร่และขบวนเครือข่ายภาคเอกชนร่วมรับชมการแสดงฟ้อนกลองอือกว่า สองร้อย ชีวิตร่วมฟังการขับซอโดยคณะซอแม่ครูลำดวนพร้อมด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอันหลากหลายที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่งดงามของชาวจังหวัดแพร่และในโอกาสนี้ขอเชิญประชาชนชาวแพร่นำก๋วยสลากสลากโชคหรือต้นกระปะพฤกษ์ร่วมทำบุญถวายสลากพัดเพื่อสืบสานและรักษาประเพณีอันทรงคุณค่าแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษสนับสนุนการสืบทอดพระพุทธศาสนาเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนและร่วมเป็นพลังในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดแพร่แล้วอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
สามร้อยหกสิบห้า
นับอะไรคะคุณ
นับถอยหลังอายุพรบใหม่ของรถเราไง อายุลดลงทุกวัน แต่รับประกันความคุ้มครองเหมือนเดิมตลอดปี ต่อพรบแค่ปีละครั้ง อุ่นใจ ราคาก็ไม่แพง
ดีค่ะ งั้นพรุ่งนี้ฉันช่วยนับ
และพรบของรถคุณล่ะครับ เหลืออีกกี่วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ให้ความสำคัญกับพรบ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคปภสายด่วนประกันภัยโทร หนึ่งหนึ่งแปดหก
ส้มช่วงนี้ฉันปวดหัวปวดตาจังเลยอ่ะน้ำตาก็ไหลงานก็เยอะมากต้องส่งงานด่วนด้วยฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเพื่อนรัก
ปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาก่อน แต่พอไปตรวจวัดสายตา ปัญหาก็หายไปทันทีนะ
จริงสิทำยังไงอ่ะ
ชมพู่ เธอลองไปปรึกษาที่ The World Opticon สิ เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจวัดสายตา จะมองใกล้มองไกล แว่นตาก็มีเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกรุ่น ทุกแบบ แว่นตากันแดดเขาก็มีนะ
โหงั้นดีเลยเธอต้องรีบพาฉันไปแล้วล่ะ
The World Opticon รับปรึกษาปัญหาด้านสายตา ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย จำหน่ายแว่นตานาฬิกาทุกชนิด และคอนแทคเลนส์ทุกรุ่น หรือจะซ่อมก็มีช่างผู้ชำนาญงานละเอียดทุกขั้นตอน ไปได้เลยที่ The World Opticon ถนนภูเก็ต มุมแยกกาดน้ำทอง ที่จอดรถสะดวกสบาย โทร ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สอง
เสริมสร้างศักยภาพให้ธุรกิจของคุณ ด้วยการแปรรูปสินค้าเกษตรสู่ Future Food ติดอาวุธทางปัญญาให้พร้อมแข่งขันในตลาดยุคใหม่
เรียนรู้ดูงานและต่อยอดกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพกับโครงการลานนาฟิวเจอร์ฟู้ด
สมัครง่ายๆ ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ เพจ Facebook สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สาม สอง สอง หนึ่ง หก สมัครฟรี รับจำนวนจำกัด
เสริมศักยภาพวันนี้เพื่อความได้เปรียบในวันพรุ่งนี้
ลานนาฟิวเจอร์ฟู้ดโอกาสดีๆที่คุณไม่ควรพลาด
เอกสารจัดซื้อชุดนี้ต้องผ่านขั้นตอนตรวจสอบในนิดา ถึงจะเร่งแค่ไหน เราก็ต้องทำให้โปร่งใส
หนูเข้าใจค่ะอาจารย์ ทุกขั้นตอนต้องมีหลักฐาน มีเหตุผล เราไม่ได้ทำเพื่อใครคนเดียว แต่เพื่อประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ดีแล้วที่คิดแบบนี้ อำนาจในมือข้าราชการไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าเผลอใช้ผิด มันจะกลายเป็นบาดแผลของระบบราชการ
หนูเชื่อว่าถ้าเริ่มจากตัวเราไม่โกง กล้าพูด กล้าปฏิเสธ แม้แต่เรื่องเล็กๆ เราก็จะสร้างวัฒนธรรมใหม่ได้จริง
ถูกต้องไม่โกงแม้แต่บาทเดียว อาจฟังดูเล็กน้อย แต่ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ ประเทศเราจะเดินหน้าได้อย่างมั่นคง
การทุจริตไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่ส่งผลใหญ่หลวง ข้าราชการไทยต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ และรับผิดชอบต่อสังคม เพราะศรัทธาของประชาชน คือพลังของราชการที่แท้จริง โปร่งใส เข้มแข็ง ร่วมต้านโกง
สนับสนุนโดยกองทุนปปช และสำนักงานปปชประจำจังหวัดแพร่
พบเห็นการทุจริตแจ้งสายด่วนปปช โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากสวทแปด FM เก้าสิบเอ็ด MHz
คุณกำลังฟัง สวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวส
จังหวัดแพร่เตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักในพื้นที่จากอิทธิพลของพายุแมตโมพร้อมแจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่าจากอิทธิพลของพายุแมตโมที่ขณะนี้ได้เริ่มอ่อนกำลังลงแล้วซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจังหวัดแพร่จะมีฝนตกหนักมากในพื้นที่รวมถึงอาจมีฝนฟ้าคะนองในช่วงระยะนี้และพื้นที่บางส่วนมีความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมือง กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ จึงได้ให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมพร้อมเฝ้าระวังและรับมือสถานการณ์ช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้เตรียมแผนเผชิญเหตุบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมติดตามข้อมูลสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำรวมถึงเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบของความจุอ่าง สำหรับประชาชนขอให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฝนตกหนักที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังและดินโคลนถล่มโดยติดตามการแจ้งเตือนและข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมอพยพทันทีหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นทั้งนี้หากต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หอการค้าแพร่ร่วมใจสู้ภัยน้ำท่วมมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งร้อยราย วันนี้ที่บริเวณเวทีกลางถนนคนเดินถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดแพร่ร่วมมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวนหนึ่งร้อยรายรายละ หนึ่งพัน บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดแพร่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านนายอดิศรชัยบุญเรืองประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดแพร่กล่าวว่าการมอบเงินช่วยเหลือครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมหอการค้าแพร่ร่วมใจสู้ภัยน้ำท่วมโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิพาณิชย์สงเคราะห์หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมอบให้หอการค้าจังหวัดแพร่เป็นผู้แทนส่งต่อความช่วยเหลือสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่เตรียมจัดงาน หนึ่งร้อยห้า ปีนารีรัตน์สู่ศตวรรษแห่งศักดิ์ศรีเฉลิมฉลองวาระสำคัญก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยห้า ที่หอประชุมนพรัตน์โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ได้มีการแถลงข่าวการเตรียมจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีนารีรัตน์สู่ศตวรรษแห่งศักดิ์ศรีโดยโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ร่วมกับ หก องค์กรภาคีเครือข่ายจะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวาระสำคัญที่โรงเรียนจะก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยห้า สร้างความภาคภูมิใจให้กับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันรวมถึงประชาชนชาวจังหวัดแพร่ ด้านนายสุริยนต์สายสนองยศผู้อำนวยการโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่เปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการระดมทุนเพื่อสร้างโดมและลานอเนกประสงค์สำหรับเป็นพื้นที่การเรียนรู้และกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักเรียนโดยกิจกรรมหลักจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีภายในงานจะมีกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการพิธีทำบุญครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีและกิจกรรมผ้าป่าสามัคคีแบ่งเป็นการร่วมบุญจากศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าร่วมบริจาคผ่านผ้าป่าสามัคคี นอกจากนี้ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนในช่วงเช้าและกิจกรรมคืนสู่เหย้านารีรัตน์เพื่อเปิดโอกาสให้ศิษย์เก่าได้กลับมาพบปะสังสรรค์และร่วมสร้างความผูกพันระหว่างรุ่น นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำของที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้า ปีนารีรัตน์โดยรายได้ทั้งหมดจะนำไปสมทบทุนในการก่อสร้างโดมและลานอเนกประสงค์โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่จึงขอเชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวาระประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยห้า ปีนารีรัตน์สู่ศตวรรษแห่งศักดิ์ศรีเพื่อสานต่อความภาคภูมิใจและสร้างอนาคตทางการศึกษาที่มั่นคงให้กับเยาวชนชาวจังหวัดแพร่ต่อไป กระทรวงแรงงานเปิดตัวระบบ e-work permit ลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวออนไลน์ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศเริ่ม สิบสาม ตุลาคมนี้ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า กระทรวงแรงงานได้พัฒนาระบบบริการอนุญาตทำงานแก่แรงงานต่างด้าวผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-work permit ให้บริการแบบออนไลน์ครบวงจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่การยื่นคำขอตรวจสอบสถานะอนุมัติไปจนถึงการรับใบอนุญาตทำงานโดยไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลในการยกระดับบริการภาครัฐสู่ระบบดิจิทัล โครงการนี้อยู่ภายใต้โครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานและให้บริการรับคำขอและการแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวมีเป้าหมายพัฒนาการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้ทันสมัยโปร่งใสตรวจสอบได้และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการโดยจะเปิดให้บริการทั่วประเทศในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านเว็บไซต์ อี เวิร์ค เพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมการจัดหางานเตรียมศูนย์บริการใบอนุญาตทำงานรวม ห้าสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ด้านนายพิเชษฐ์ทองพันธ์อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าโครงการนี้ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัลแบบครบวงจรโดยภาครัฐทำหน้าที่กำกับดูแลส่วนภาคเอกชนที่รับจ้างจะดำเนินการให้บริการภายใต้กรอบที่กำหนดระบบ e-work permit จะช่วยลดขั้นตอนลดเอกสารลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มความโปร่งใส พร้อมสร้างฐานข้อมูลแรงงานต่างด้าวแบบบูรณาการที่ทุกหน่วยงานสามารถใช้ร่วมกันได้ สำหรับขั้นตอนการใช้งานเริ่มจากการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบยื่นคำขอและแจ้งการทำงานออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อชำระค่ายื่นคำขอแล้วระบบจะตรวจสอบเอกสารและแจ้งผลผ่านอีเมล เอส เอ็ม เอส และ ไลน์ โอ เอ หากได้รับอนุญาตผู้ขอสามารถชำระค่าธรรมเนียมและนัดหมายออนไลน์เพื่อเลือกรับบริการณศูนย์ที่สะดวก โดยจะมีการตรวจสอบตัวตนด้วยเทคโนโลยีสแกนใบหน้าม่านตาและลายนิ้วมือเพื่อความปลอดภัยของข้อมูล ทั้งนี้บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศสามารถลงทะเบียนและยืนยันตัวตนในระบบได้ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนายจ้างและแรงงานต่างด้าวจะเริ่มใช้งานและยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง หรือโทร หนึ่งหกเก้าสี่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู หนุนใช้ยางพาราในภาครัฐขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและสร้างเสถียรภาพราคายาง นายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ยางพาราในภาครัฐ โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน พร้อมด้วยนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนายเพิกเลิศวังพงศ์รักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยร่วมลงนามความร่วมมือโดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมในพิธี การลงนามในครั้งนี้เป็นการแสดงเจตนารมณ์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่พร้อมสนับสนุนการใช้ยางพาราในประเทศให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะในมิติของการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งสามารถนำผลิตภัณฑ์จากยางพารามาประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวางทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวสนามกีฬาและอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งนี้ความร่วมมือของสี่กระทรวงและการยางแห่งประเทศไทยถือเป็นก้าวสำคัญที่จะผลักดันให้การใช้ยางพาราในภาครัฐเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนพร้อมทั้งช่วยส่งเสริมให้ยางพาราไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากลและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศให้ก้าวหน้าไปพร้อมกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กรมประชาสัมพันธ์ขอพระราชทานไปทอดถวายยังวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงรายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานทอดกฐินพระราชทานและร่วมทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลได้ที่บัญชีกฐินกรมประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงไทยเลขที่ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่
รณรงค์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐงดรับหรืองดให้สินบนงดใช้ของหลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตนงดใช้เส้นสายหรือกรณีพิเศษใดๆซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความไม่เท่าเทียมกันในสังคมหากได้รับคำสั่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายปรึกษาได้ที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดลดละเลิกหยุดพฤติกรรมที่ไม่สุจริตกันเถอะครับไม่งั้นจะเกษียณอย่างไม่เกษมมาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ประเทศไทยไร้สินบน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนกลโกงบัตรเครดิต
นี่เจ๊เห็นข่าวมิจฉาชีพขโมยเลขบัตรเครดิตยังอะน่ากลัวมากเลยนะ
ช่วงนี้อ่ะฉันไม่ค่อยได้ตามข่าวเลยไหนยังไงเล่ามาสิ
ก็มิจฉาชีพอะเจ๊ไปแอบจดเลขข้อมูลบัตรเครดิต รายละเอียดบัตรประชาชนที่ไปซื้อของผ่านเว็บไซต์ต่างประเทศอะเจ๊แล้วก็ใช้ชื่อลูกค้าแต่ว่าเป็นที่อยู่ปลอม เพื่อที่จะส่งสินค้ามา แต่ไม่มีผู้รับ จะได้ตีกลับไปยังศูนย์ส่งสินค้า จากนั้นก็ปลอมแปลงเอกสารใบมอบอำนาจ แล้วก็จ้างวินมอเตอร์ไซค์ให้ไปรับสินค้าแทน โดยของที่สั่งซื้อนั้นก็จะนำไปปล่อยขายตามกลุ่มต่างๆใน Facebook แล้วสุดท้ายนะ ก็นำเอาเงินสดที่ได้อะไปใช้เฉยเลย ต้องระวังมากๆเลยนะ
อย่ากังวลไปเลยค่ะ ภัยร้ายจากกลโกงบัตรเครดิตมีหลายรูปแบบ เราสามารถป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้ง่าย ๆ เพียงแค่เมื่อให้บัตรเครดิตกับพนักงานไปรูดซื้อสินค้า จะต้องไม่ปล่อยให้บัตรเครดิตคลาดสายตา เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพจดเลขบนบัตรเครดิต หรือนำสติกเกอร์ปิดเลข ซี วี ซี สาม ตัวหลังบัตร คนร้ายจะได้ไม่เห็น หากถูกแกะก็จะมีร่องรอยทำให้รู้ได้ทันที พร้อมทั้งสมัครแอปพลิเคชัน หรือสมัครการแจ้งเตือนข้อความกับธนาคารไว้ เมื่อมีการรูดซื้อสินค้าผ่านบัตรเครดิตก็จะมีข้อความแจ้งเตือน ทำให้สามารถเช็คข้อมูลได้ทันที และจะไม่ตกเป็นเหยื่อกลโกงจากมิจฉาชีพนะคะ
ตายแล้วทำไมมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนี้มิจฉาชีพสมัยเนี้ยมันล้ำหน้าไปไกลจริงๆเลยฉันน่ะตามไม่ทันแล้วเนี่ยจะมีวิธีป้องกันยังไงล่ะเนี่ย
นั่นสิ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงล่ะเนี่ย
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
การล่อลวง บังคับ ขู่เข็ญ กักขัง ผู้หญิงหรือเด็ก เพื่อการค้าประเวณี ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือเป็นขอทาน ล้วนแต่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย และมูลนิธิ World Childhood Foundation ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน
ลูกติดยา คุณป้อ คุณแม่ ต้องแสดงความฮักความเข้าใจ อู้จ๋ากับลูก สร้างความอบอุ่นในครอบครัว เพื่อให้ลูกเปิดใจ หาตังออกร่วมกัน และนำเข้าบำบัดรักษา บ่มีบันทึกประวัติ บ่มีความผิด รักษาฟรีได้ที่โรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านกู้แห่ง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานปปสภาคห้า
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ วันจันทร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม จันทบุรี และตราด ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่ง เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันนี้พายุไต้ฝุ่นแมตโมได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางซีทางตอนใต้ของประเทศจีนแล้วกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับโดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ทัศนวิสัย ห้าถึงสิบสอง กิโลเมตรลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้วัดได้ สามสิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้าวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที จบการเสนอข่าวท้องถิ่น งานใดๆก็ต้องมีอุปสรรคงานใดๆก็ต้องมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแก้ปัญหาและเข้าหางานเพื่อให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามสถานการณ์หรือแก้ไขให้ตรงเป้าตรงจุดและมีความเข้มแข็งอดทน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธนชัยสุวรรณกาศอ่าน